สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนู แมงจิบป่มกินกันนะคะ เป็นอาหารอีสานค่ะ อาจจะทำกินกับตำถั่วปีค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ วันนี้
เขาไม่สอนบอกว่าถ้าไม่เชื่อมึงหรอกถ้ามึงเห็นกวางจริงมึงก็เอากล้องมาส่องดู มึงไม่สอนบอกว่า
เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนในวิธีทำกันเลยนะคะ
ไม่เชื่อข้อมือ ถ้าพูดของกวางจริงก็เอามือไปยิง
เดี๋ยวเราจะมาดู วิธีทำความสะอาดแมลงจิบโป่มนะคะ เอาขี้ออกก่อนค่ะ ถ้าเห็นเป็นปีกเต็มแบบนี้นะคะ เป็น แมลงจิบโป่มตัวผู้ค่ะ เราจะเด็ดปีกออกก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ถ้าเป็นแมลงจิบโป่มตัวผู้นะคะ เราก็ เด็ด เอาแต่ขี้ข้างหลังออกนะคะ ให้ขี้ขอดออกด้วยนะคะ ดีดึงออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็เด็ดขาดีดออกด้วยนะคะ เวลา เรานำไปกินหรือว่านำไปรับประทานนะคะ จะได้สะดวกค่ะ ขาจะได้ไม่ติด คอด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาพักรวมกันไว้แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น แมลงจิป่มตัวเมียนะคะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ปีกสั้นๆแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าปีกสั้นๆครึ่งตัวนะคะ เราก็เด็ดปีกออกก่อนนะคะ ทีนี้ แมลงจิป่มตัวเมีย สำหรับหน้าหนาวนะคะ เขาก็จะมีไข่ค่ะ เราก็จะเด็ดเฉพาะขี้ออกดึงออกแบบนี้นะคะ แล้วก็มาดู ขี้ขอดนะคะ ตรงไส้ ตรงคอนะคะ แล้วก็ดึงออกนะคะ ดึงออกแบบนี้ สำหรับตัวเมียนะคะ เราก็จะทำเป็น2ช็อตนะคะ ดึงขี้ออกก่อน แล้วก็ มาเอาขี้ขอด ตรงหัวออกนะคะ เราก็จะเหลือไข่ไว้ในตัวแมลงเหมือนเดิมนะคะ ในแมงจิโป่เหมือนเดิม แล้วก็เด็ดขาออกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นำมาพักไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะขออนุญาตทำให้เสร็จก่อนให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูวิธี คั่วกันค่ะ เมื่อเราทำความสะอาดแมงจิโป่ม เสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาขี้ในขี้นอกออกเสร็จหมดแล้วล้างน้ำทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยหลายๆน้ำนะคะ 3-4 น้ำค่ะ จนกว่าเราจะรู้สึกว่าสะอาดนะคะ เราก็จะนำแมงจิโป่มมาคั่วใส่ใบมะกรูดสดๆนะคะ ใบมะกรูดที่เราเก็บมาก็ฉีกเป็นท่อนๆล้างน้ำทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เมื่อกระทะร้อนแล้วให้ใส่น้ำลงไปก่อนนะคะเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใส่แมลงจิโป่มที่เราเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยลงไปคั่วก่อนนะคะ คั่วให้สุกก่อนค่ะ หลังจากที่เราใส่แมลงจิโป่มลงไปแล้วนะคะให้ใส่เกลือ ป่นลงไปเล็กน้อยค่ะประมาณ กะใส่พอประมาณนะคะอย่าใส่เยอะค่ะเดี๋ยวจะเค็มนะคะใส่ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยผงนัวเล็กน้อยนะคะตามชอบค่ะ ท่านใดไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ดิฉันใส่ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะหรือว่าขั้นตอนนี้บางท่านอาจจะใส่เป็นผงรสดีก็ได้นะคะอร่อยเหมือนกันค่ะ จากนั้นเราก็ทำการคั่ว แมลงจิโป่มต่อไปเรื่อยๆจนน้ำหมดนะคะ เมื่อเราคั่วแมลงจิโป่มแห้งแล้วนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันเล็กน้อยค่ะ ท้ายสุดเลยนะคะ เพื่อ แมลงจะได้ กรอบค่ะ เวลานำไปกินก็จะได้อร่อยนะคะ ทอดต่อไปให้น้ำมัน แห้งก่อนนะคะเราก็ตักไป กินได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในขั้นตอน ตำถั่วปีกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาตำถั่วปีกันค่ะ ใส่พริกสดนะคะตามชอบเลยค่ะเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ กะใส่พริกพอประมาณเลยค่ะ ดิฉันจะใส่ประมาณ5 เม็ดนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ จากนั้นตำกระเทียมใส่พริกให้ละเอียดนะคะ เมื่อเราตำพริกกับกระเทียมละเอียดแล้วนะคะเราก็ ใส่ถั่วปีลงไปนะคะกะใส่พอประมาณที่จะตำแต่ละครั้งนะคะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้นตำถั่วให้ละเอียดค่ะ เมื่อเราตำถั่วละเอียดแล้วนะคะให้ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ตามชอบนะคะ2 ลูก3 ลูก4 ลูกค่ะ กินมะเขือเทศเยอะๆผิวสวยนะคะ ต่อมาก็ใส่มะนาวนะคะตามชอบเลยค่ะ ดิฉันชอบเปรี้ยวนะคะก็จะใส่มะนาวสำหรับ1 ลูกนะคะ ดิฉันจะไม่ใส่เปลือกไปด้วยนะคะเพราะว่าเวลาตำ เรากินแล้วจะขมนะคะ แล้วก็จะบีบเอาแต่น้ำค่ะ ตำถั่วปีอีสานจะขาดไม่ได้เลยนะคะมะกอกค่ะมะกอกสุกนะคะ ดิฉันจะใส่ประมาณ1ลูกค่ะแล้วก็ฝานใส่นะคะ ใส่ทั้ง ลูกทั้งเมล็ดเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือน้ำต้มปลาร้าสุกนะคะ เป็นน้ำต้มปลาร้าที่ดิฉันกำลังทดลองทำอยู่นะคะถ้าเกิดว่า อร่อยดีแล้วนะคะถึงจะ นำไปเสนอให้ทุกท่านได้ ชิมแล้วก็ได้กินด้วยนะคะ ในรูปแบบการขายค่ะ แล้วก็กะใส่พอประมาณนะคะ ใส่น้ำปลาแท้ค่ะ กะใส่พอประมาณเหมือนกันนะคะ ตำถั่วจะอร่อยใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะตามชอบนะคะดิฉันจะใส่ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ผงนัวนะคะ ตามชอบค่ะดิฉันจะใส่ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อ เราชิมดูอร่อยแล้วตักเทใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟกินได้เลยนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ตำถั่วปีกินกับแมลงจิโป่มอร่อยๆแล้วนะคะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปถัดไปด้วยค่ะครัวสบายๆไลฟ์สไตล์ชิวๆขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กินข้าวน้ำมันเลย น้ำเปล่ามันจะกินเหรอ ตัวละ2 บาท แล้วก็ตัวละบอกเลย แสดงว่า